สวัสดีผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องล้านวลีร่าย คำเตือน เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆ ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำเด็กและเยาวชนอย่างใกล้ชิด อีกทั้งเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ห้ามไม่ให้ผู้ใดละเมิดลิขสิทธิ์ ทำซ้ำ ดัดแปลง ลอกเลียนแบบ หรือนำส่วนใดส่วนหนึ่งไปใช้ โดยไม่ได้รับอนุญาต หากฝ่าฝืนมีโทษตามกฎหมาย
นิยายเสียงเรื่องเชื่อมรักมนต์พรมแดงโดย Kalp sesi บทที่ 18 กลับลำบากหน่อยนะ พราวยังคงใช้สายตาที่ทิ่มแทงลีได้ไล่ตอนอีกฝ่ายด้วยการจ้องเขม็งไม่กระพริบตา ลีถึงกับต้องเอามือยกขึ้นมาปิดตาพราวเอาไว้ แต่คนขี้แกล้งก็คว้ามือลีไปจับไว้แน่น แล้วนาบแก้มของตัวเองลงบนฝ่ามือนั้น คนที่โดนแกล้งไม่หยุด ตอนนี้เลิกลักเข้าไปใหญ่แล้ว อยากอยู่แบบนี้นานๆจังเลยค่ะ ลีที่กำลังจะดึงมือกลับนิ่งค้างไปทันทีเพราะถ้อยคำที่หลุดออกมาจากปากของพราว ลีเองก็ไม่ได้อยากสูญเสียความนุ่มที่แนบชิดมืออยู่ในตอนนี้ สายตาคนอื่นถูกกลืนหายไปพร้อมกับแสงสว่างและส่วนมืดที่ทาบทับกันไปมา รอบข้างเหมือนกลายเป็นความว่างเปล่าเมื่อมีพราวอยู่ใกล้ชิดกัน ในใจพราวเองก็รู้สึกเช่นเดียวกันกับลี เลื่อนขั้นได้ไหมคะ เลื่อนขั้นอะไรเหรอคะ ก่อนนี้คุณลีเป็นแฟนตัวยงของพราวนี่คะ ตอนนี้สนใจเลื่อนมาเป็นแฟนพราวไหมคะ เหนื่อยขนาดนี้ยังมีแรงพูดเล่นอยู่อีกเหรอคะ ไม่ได้พูดเล่นนะคะ ทั้งตอนนี้และตอนที่บอกว่าจะรับพิจารณารักของคุณลีดู ตอนคุณลีโกรธพราวเรื่องที่พราวระแวงกัน พราวก็ทั้งกลัวและกังวลมากจริงๆนะ ทุกอย่างที่ผ่านมามันเป็นความรู้สึกจริงๆถึงมันจะผ่านมาแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนับตั้งแต่ที่ได้เจอกันกับลี แต่พราวมั่นใจและรู้ดีว่าทุกช่วงเวลาที่ผ่านมา มันเต็มไปด้วยความรู้สึกอย่างแท้จริง ไม่ใช่การหยอกกันเล่นหรือแค่พูดไปเรื่อยเท่านั้น ทุกการคิดและทุกการตัดสินใจในแต่ละช่วงเวลาที่อยู่ข้างกันมา มันออกมาจากใจจริงๆ ถือได้ว่าการพบกันในวันนี้ คือเรื่องที่น่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมาก คำพูดของพราวในตอนนี้เอง ก็คือที่สุดของความน่าเหลือเชื่อด้วยเช่นกัน มันเร็วเกินไปหรือเปล่านะ ลีเชื่อว่าความไม่มั่นใจในกันและกันเพราะเพิ่งจะเจอหน้ากันได้ไม่นาน สิ่งนี้พราวเองก็น่าจะมีอยู่ในใจลึกๆเช่นเดียวกัน แต่เมื่อไต่ตรองจนถึงที่สุดแล้ว พราวกลับอยากเอ่ยขอต่อลีอย่างจริงจัง เธอไม่อยากปล่อยให้ลีหายไปจากช่วงเวลาชีวิตของตัวเอง สำหรับพราวถ้ามั่นใจแล้วว่าชอบ เวลาไม่ใช่ข้อจำกัดจริงๆ แต่ถ้าคุณลีไม่มั่นใจ พราวจะให้เวลาคุณลีได้คิดดูค่ะ นานแค่ไหนคะ จนกว่าจะถึงรถตู้ได้ไหมคะ น้อยจัง ไม่ว่ายังไงก็ต้องได้คำตอบภายในคืนนี้หรอคะ แน่นอนค่ะ ถ้าจนจบงานแล้วยังไม่ได้คำตอบ พราวต้องนอนไม่หลับแน่เลยค่ะ อันที่จริงควรให้เวลาลีได้คิดนานกว่านี้ ค่อยๆเรียนรู้กันไปก่อนที่จะคบเป็นแฟนจริงๆก็ได้ แต่พราวอยากเรียนรู้ลีด้วยสถานะแฟนไปเลย ถ้ามีอะไรไม่ลงรอยกันจริง ก็เลิกแล้วแยกย้าย ส่วนความไม่ลงรอยที่อาจจะเกิดขึ้นได้นั้นมันคืออะไร บอกตามตรงว่าพราวยังคิดไม่ออก เพราะตอนนี้ไม่มีตรงไหนของลีที่พราวจะไม่ชอบเลย ถ้าคืนนี้เธอได้รับคำตอบจากลีให้เป็นที่อุ่นใจ คงนอนหลับได้เต็มตื่น ถ้าจนจบงานแล้วยังคิดไม่ออก ลีเองก็คงนอนไม่หลับเหมือนกัน มันเป็นเรื่องที่บ้ามาก เรื่องนี้เขย่าสติลีจนแทบคิดอะไรไม่ออกแล้ว ก่อนหน้านี้ลีรู้สึกดีใจที่จะได้มาทำงานอยู่ในตำแหน่งซึ่งสามารถเจอพราวตัวเป็นๆได้ใกล้ๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มันเหนือความคาดหมายไปมาก ทุกครั้งที่มองหาโอกาสจะใกล้ชิดพราว ทั้งสองคนก็ได้ใกล้กันจริงๆ และยังคอยช่วยเหลือกันมาตลอดทั้งงาน ได้แชร์อะไรหลายๆอย่างร่วมกัน ทุกความสนใจของพราวกับลี ต่างมีกันและกันเป็นส่วนหนึ่งในนั้นเสมอ นี่ก็ชัดเจนพอแล้วว่าความรู้สึกชอบกันและกัน มันเป็นของจริง แต่การมั่นใจต่อกัน จนตัดสินใจจะลองคบหาเพื่อเรียนรู้กันไปในอีกขั้นหนึ่ง มันเป็นเรื่องที่พอเอาเข้าจริง ก็ตัดสินใจได้ไม่ง่ายเลย กล้าที่จะมั่นจนตอบตกลงคบกับนักแสดงที่ตัวเองก็ปลื้มมานานไหมล่ะ กล้าไหม คิดว่าไหวไหมล่ะ ความคิดในหัวท่วงถามใจของลี ถึงในชีวิตของลีจะรู้จักคนไม่มากมายนัก แต่ถ้าเธอตอบตกลงคบหากับพราวจริงๆ จะมีใครอีกหลายคนที่เข้ามาให้ความสนใจเธอ ขุดคุ้ยเธอ พร้อมกับเฝ้าจับตามองช่วงเวลาในชีวิตของเธอหลังจากนี้ แรงกดดันรอบตัวที่มองไม่เห็น ซึ่งจะมีมากขึ้นมหาศาลในเวลาอันสั้น เธอจะรับมันเอาไว้ได้ไหวหรือไม่ ไม่เห็นต้องแคร์คนอื่นมากขนาดนั้นเลย นี่เป็นเรื่องของเรากับพราวสองคนนะ มันคือความสุขของเรา ไม่ใช่เรื่องเลยที่จะเอาคนอื่นมาเป็นข้ออ้างในการตัดสินใจ รู้สึกยังไงก็ยอมรับมันไปตามตรงเถอะนะ ความคิดกับความรู้สึกจากใจของลียังคงตีกันอย่างหนักอยู่ภายใต้ความเงียบ คนภายนอกที่กำลังจับตามองลีอย่างพราว รู้สึกไม่ชอบความเงียบนี้เอาซะเลย มันคล้ายจะกำลังบอกพราวเป็นในว่าอาจไม่ใช่ทุกคน เจ้าหญิงของวงการแล้วยังไง คนทุกคนบนโลกใบนี้มีสิทธิ์ที่จะถูกปฏิเสธได้เหมือนกันหมด เธอเองก็ไม่ต่างกันหรอก กลัวเพียงว่าถ้าลีเอ่ยปฏิเสธออกมาอย่างมีเหตุผลสมควร เธอจะยอมรับความผิดหวังในครั้งนี้ไว้ได้ไหวไหม ถ้าอย่างนั้นในระหว่างที่ยังไม่ได้คำตอบ เธอก็ขออยู่ข้างๆลีให้คุ้มค่าที่สุดก่อนก็แล้วกัน ปวดหัวจังเลยค่ะ เมื่อยไปทั้งตัวแล้วด้วย พราวเอนตัวไปมาทำท่าเหมือนจะล้มทั้งที่นั่งอยู่ นั่นดึงให้ลีที่เอาแต่ใช้ความคิดอย่างหนัก หลุดยิ้มบางออกมาในที่สุด เธอทรุดตัวลงข้างๆพราวแล้วล้างหัวคนเมื่อย ให้เอนลงมาซบไหล่เธอไว้ พราวที่ได้อิงกายอยู่ข้างลีสมใจ กอดแขนข้างหนึ่งของลีเอาไว้แน่น เป็นไปได้เธออยากเกาะหนึบลีแบบนี้ไปตลอดทั้งคืนเลย แต่เมื่อถึงเวลางานเลี้ยงเลิก สุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องแยกย้ายกันอยู่ดี ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานประกาศรางวัลเมฆเบญจมาศอวอร์ดในค่ำคืนนี้ เสียงประกาศของแม่ใหญ่ประกายกระจายไปทั่วทุกทิศ พร้อมกับเรือที่เริ่มออกตัว เริ่มจากลำดับที่1ล่วงเลยมาจนถึงลำดับที่ 28 พราวซึ่งซบลีอยู่จำเป็นต้องกัดฟันลุกขึ้นเดินอีกครั้ง ทุกย่างก้าวที่เป็นไป นอกจากจะเจ็บปวดมากแล้ว มันยังทำให้ในอกของพราวรู้สึกวูบโหวงยังไงชอบกล ถึงอย่างนั้นด้วยความเป็นมืออาชีพ พราวก็ยังต้องยิ้มสู้กล้องที่อยู่รอบทิศ มือซึ่งจับแขนลีเอาไว้มั่น เริ่มเปียกชื้นนิดๆ แม้จะมีลีก้าวลงเรือมาด้วยกัน เพื่อไปส่งเธอขึ้นรถตู้ตรงสุดพรมแดงตามสัญญา เพราะว่าช่วงเวลาหลังจากนั้นที่ต้องแยกกันแล้ว เพียงแค่คิดถึง พราวก็รู้สึกใจแป้วยังไงชอบกล บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ ขอบคุณที่มานะ พราวพูดเสียงเบาแต่เน้นให้แฟนคลับที่อยู่รอบๆแนวกั้นรั้วอ่านปากออก เรือของเธอยังคงล่องไปตามกระแสน้ำเพื่อไปยังท่าที่สามารถเดินลัดเข้าพรมแดงตรงหน้าเรือนหงส์ได้ พรมแดงที่เคยย่ำเมื่อเริ่มงาน และต้องย่ำมันอีกครั้งเพื่ออำลา แค่คิดก็ใจหายแล้ว นั่นทำให้พราวอยากเก็บเกี่ยวช่วงเวลาที่เหลืออยู่น้อยนิดร่วมกับลีเอาไว้ให้ดี ยิ้มกว้างๆนะคะ แฟนคลับจะได้มีรูปเราเยอะๆ วันหลังตอนครบรอบปีที่เราคบกัน พอมานั่งย้อนดูรูปแล้ว คงมีความสุขมากทีเดียว พราวบอกกับลีอย่างสดใส ถึงอย่างนั้นลีก็จับได้อยู่ดีว่าความสดใสนี้มันเปราะบางมาก ความกังวลที่พยายามเก็บซ่อนไว้หลังความสดใสที่แสดงออก มันไม่เล็ดรอดสายตาลีไปได้หรอก ถึงอย่างนั้นลีก็ไม่อยากทำลายความพยายามนี้ของพราว จับมือกันไว้แน่นขนาดนี้ ลีอยากหุบยิ้มก็ทำไม่ลงหรอกค่ะ ลีพูดหยอกแล้วยกมือข้างหนึ่งของตัวเองที่พราวกุมเอาไว้แน่นขึ้นมาซะสูง ช็อตนี้มีแฟนคลับหลายคนถ่ายเอาไว้ได้ พราวเองก็รู้ว่ามีคนถ่ายรูปอยู่ แต่ก็ไม่อยากปล่อยมือลีอยู่ดี อยากจับมันเอาไว้นานๆเลย และเธอก็จะทำแบบนี้ไปจนกว่าจะต้องปล่อยมือกันจริงๆ พราวอยากเห็นคุณลียิ้มไปนานๆเลย ถ้าอย่างนั้นพราวไม่ปล่อยมือคุณลีง่ายๆหรอกค่ะ ตามใจค่ะ พราวใช้มือข้างหนึ่งโบกไปมาอำลาแฟนคลับ แต่อีกมือก็ไม่ยอมปล่อยมือของลีเลย คนโดนจับมือไว้แน่นได้แต่จ้องคนตรงหน้าเขม็ง เธอไม่อยากละสายตาเลยแม้สักเสี้ยววินาทีเดียว เพราะรู้ดีว่าทุกเวลาที่เคลื่อนผ่านไป มันกลับมาเก็บเกี่ยวความทรงจำซ้ำแบบเดิมไม่ได้อีกแล้ว ทุกความทรงจำในวันแรกที่ได้ใกล้ชิดกับพราว ลีอยากจดจำมันเอาไว้ให้ได้อย่างแม่นยำ วันหน้าพอนึกย้อนกลับมาแล้ว จะได้ไม่รู้สึกเสียดายอะไร ทำอะไรคะ ลีทักท้วงเมื่อพราวจุมพิตลงบนหลังมือของลีเบาๆ ต่อหน้าแฟนคลับและใครอีกหลายคน ทว่าคนที่โดนถามอย่างดุกันนิดๆ กลับยิ้มบางพร้อมตอบเสียงนุ่ม ไม่อยากรู้สึกติดค้างอะไรในใจ เลยทำในสิ่งที่อยากทำค่ะ เป็นเรื่องที่บ้ามาก ลีเองก็คิดว่าสิ่งที่ตัดสินใจได้ในวินาทีนี้มันบ้ามาก แต่เรื่องบ้าๆทั้งหมดที่เกิดขึ้น รวมไปถึงเรื่องบ้าๆที่กำลังจะเกิดขึ้น มันเป็นความบ้าที่ทั้งลีและพราวต่างยินดีจะแบกรับร่วมกัน ถึงท่าแล้ว เราไปกันเถอะค่ะ ลีบอกและพยุงพราวออกจากเรือขึ้นไปบนท่า ตรงหน้าทั้งสองคนที่ยืนควงแขนกันอยู่ คือพรมแดงซึ่งทอดยาวไปจนถึงถนน มันเป็นทางเดียวกันกับตอนที่ก้าวเข้ามาร่วมงาน เพียงแต่ว่าในตอนนี้ทั้งสองคนกำลังจะต้องเดินย้อนกลับออกไป ถึงพราวจะเคยคิดว่าพรมแดงนี้ก็ไม่ได้ยาวมากมายอะไร ทว่าในใจเธอตอนนี้กลับภาวนาขอให้มันสั้นขึ้นอีกนิดได้ไหม เป็นเพราะเธออยากรู้คำตอบของลีแล้ว ถึงจะกลัวแต่ความอยากรู้คือสิ่งที่ทรงอิทธิพลที่สุดเสมอ ตอนนี้ให้คำตอบพราวได้แล้วมั้งคะ คนอยากรู้เขย่าแขนลีนิดๆเหมือนเร่งรัดกัน นั่นทำให้ลีนึกอยากแกล้งพราวขึ้นมาซะอย่างนั้น คิดได้แล้วค่ะ ว่ายังไงคะ คิดว่ายังไงซะก็อยากจะขอต่อเวลาคิดให้มันยาวกว่านี้อีกสักหน่อย ถ้าเกินคืนนี้ไปพราวจะนอนไม่หลับเต็มตื่นเอานะคะ คุณลีทนเห็นพราวทรมานได้หรอคะ ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งคะ ขนาดนั้นค่ะ มันหนักหนามากค่ะ เพราะฉะนั้นตอบพราวมาซะดีๆ ถ้าไม่งั้นพราวจะ พราวคิดหาคำขู่ลีอยู่ในหัวแต่ก็นึกไม่ออก ถ้าเธอทรุดตัวลงไปชักดิ้นชักงอเหมือนเด็กเวลาไม่ได้ดั่งใจ ลีจะทิ้งเธอไว้กลางพรมแดงแล้วเดินหนีไปไหมนะ ตกลงค่ะ ฮะ พราวที่เงียบไปสักพักเพราะยุ่งอยู่กับการหาคำขู่ถึงกับหยุดชะงัก ในหัวที่ก่อนหน้านี้มีความคิดรกเกลื่อนพลันว่างเปล่าขึ้นมาทันที สิ่งที่ได้ยินเมื่อครู่นี้หวังว่าเธอคงจะไม่ได้หูฝาดไปหรอกนะ คุณลีตอบตกลงเหรอคะ ใช่ค่ะ ลีตกลงค่ะ เชื่อได้แน่นะคะ อย่าหยอกเล่นเด็ดขาดเลยนะ มาจนจะสุดพรมแดงแล้ว ไม่หยอกเล่นหรอกค่ะ ลีพูดจริง สายตาจริงจังที่จ้องลึกตรงเข้าในตาพราวแวบหนึ่ง แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่มันก็ทำให้พราวมั่นใจว่าลีตัดสินใจได้แล้วจริงๆ ในที่สุดเธอก็ได้มีลีอยู่ข้างกันต่อไป ตอนนี้คุณลีมีสติครบถ้วนแน่นะคะ แน่ใจค่ะ ลีตอบกลับอย่างไม่ลังเล นั่นทำให้พราวที่ควงแขนเธอเดินมาจนสุดพรมแดงแล้วกำหมัดแน่น ประตูรถตู้ที่จอดอยู่เบื้องหน้าพราวเปิดออกรอรับร่างแสนสวยกลับเข้าไปในนั้น ทว่าคนที่ควรรีบขึ้นรถ กลับยังหยุดยืนนิ่งพลางจ้องทางลีเขม็ง พราวขอโทษคุณลีด้วยนะคะ ขอโทษเรื่องอะไรกันคะ จนป่านนี้แล้วมีเรื่องอะไรที่พราวยังไม่ได้บอกลีอีกหรอ มีอะไรที่ทำให้พราวต้องเอ่ยขอโทษออกมาขนาดนี้ หวังว่าพราวคงจะไม่เปลี่ยนใจไปหรอกนะ หรือว่าเจ้าหญิงแสนสวยจะเป็นฝ่ายหยอกลีเล่นเข้าให้แล้ว วันนี้คุณลีคงกลับคอนโดลำบากแล้ว ว่าไงนะ ความอุ่นนุ่มฝังปิดหน้าลีสนิทแน่นภายในเสี้ยววินาที ก่อนที่ลมเย็นจะปะทะเข้าหน้าลีอย่างแรง เมื่อพราวถอนจูบแล้วผละตัวหนีขึ้นรถไปเร็วไว เส้นผมสลวยของพราวที่ปลิวตามแรงหันคลอเคลียลำคอลีแผ่วเบา ทำเอาลีรู้สึกเหมือนโดนมือลากผ่านมาคว้าวิญญาณเธอติดกลับไปด้วยกัน OMG ทุกชีวิตรอบพรมแดงที่เคยกดชัตเตอร์รัวๆ มาตอนนี้กล้องในมืออาจจะติดไฟเอาได้ บางส่วนรีบยื่นไมค์ข้ามแนวกั้นมาพร้อมตะโกนท้วงถามลีอย่างเอาเป็นเอาตาย คุณเป็นใครกันครับ แฟนของคุณทิพย์พราวเหรอครับ นี่คือการตั้งใจเปิดตัวกันใช่ไหมครับ คุณคือคนรักของคุณทิพย์พราวเหรอคะ คุณพิธีกรอัญชลีวางแผนเปิดตัวกับคุณทิพย์พราวเอาไว้แบบนี้เหรอคะ พวกคุณสองคนคิดเห็นยังไงต่อเรื่องบนพรมแดงล่ะคะ กรุณาอยู่ในความสงบอย่าล้ำเส้นนะครับ เหล่าบริการของเรือนหงส์ต่างทำหน้าที่กันอย่างเต็มความสามารถ แม่ใหญ่ประกายที่อึ้งไม่แพ้ใคร เร่งให้ทีมพิธีกรพาตัวลีหลบออกไปจากพรมแดงซะ ทว่าพันราตรีที่ได้คิวขึ้นรถต่อจากพราว ก็เร่งเดินข้ามพรมแดงแบบสับๆ แล้วลากลีหายขึ้นรถตู้ไปด้วยกันซะเลย คุณพันราตรี ฉันให้พี่ลาไปเอาสัมภาระของคุณลีแล้วค่ะ พอถึงลานจอดรถแล้วก็รีบกลับเถอะค่ะ ถ้าช้าระวังจะไม่ถึงคอนโดเอาได้นะคะ เข้าใจแล้วค่ะ รถตู้ของงานวนมาส่งพันราตรีกับลีตรงลานจอดรถ สัมภาระของลีลอยเข้าอ้อมแขนเธออย่างแม่นยำด้วยฝีมือโยนส่งของพิลา ลีรีบเอากุญแจรถออกมาขับกลับคอนโดทันที พันราตรีเองก็เดินสับเท้าไฟตามพิลาไปขึ้นรถเพื่อกลับออกจากงานโดยเร็วที่สุด ท่ามกลางรถของคนอื่นอีกมากมายที่ทยอยกันออกจากงาน ท้ายที่สุดแล้วรถของลีกับพันราตรีก็แฝงตัวออกไปจากงานได้ โดยไม่มีนักข่าวสำนักไหนตามทัน ถือว่าพันราตรีกับพิลาได้ช่วยเหลือลีเอาไว้ครั้งใหญ่เลยทีเดียว ผิดกับใครบางคนที่แกล้งกันแรงมากจริงๆ เด็กหญิงหมูน้อยที่ไหนกัน นี่มันเจ้าหญิงตัวแสบชัดๆ ลีบ่นถึงพราวทั้งรอยยิ้ม ความวุ่นวายนี้เธอจำฝังใจแน่นอน ถ้าเจอตัวพราวอีกครั้ง จะจูบกลับให้หายใจไม่ทันเลยคอยดู ให้มาเท่าไร จะขอคืนให้เป็นร้อยเท่า แสบนักนะ ทำเอาเธอเกือบไม่รอดออกมาจากงานแล้ว เล่นแบบนี้มันอันตรายเกินไป ถ้าเธอหัวใจล้มเหลวกลางงานไป ใครจะอยู่เป็นแฟนของเจ้าหญิงตัวแสบกันล่ะ นิยายเสียงเรื่องเชื่อมรักมนต์พรมแดงโดย Kalp sesi สามารถทดลองอ่านได้บนเว็บไซต์ Readawrite และ Dek- D รูปแบบอีบุ๊กพร้อมตอนพิเศษจะจำหน่ายอยู่บน mebmarket.com ขอบคุณทุกการรับชมรับฟัง หากถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะ หากคลิปวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย แล้วพบกันได้ใหม่ ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ